สรุปให้ Podcast Podcast ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้ Podcast นะคะสำหรับ Podcast ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าเงินไหลมา ความลับของการไหลมาของเงินอยู่ต่างที่อำนาจ ในการควบคุมความต้องการของตัวเองและการให้เงินทำงานรับใช้เรา เขียนโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรากร สามโกเศศ เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากการเป็นนักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่วิพากษ์วิจารณ์และให้ความเห็นในประเด็นเศรษฐกิจที่กระทบต่อสังคมตามสื่อและโอกาสต่างๆ โดยผู้สรุปนะคะได้สรุปคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้ออกเป็น หก คอนเซปต์ด้วยกันค่ะ คอนเซปต์แรกคือตั้งเป้าหมายไปให้ถึง อันดับแรกนะคะ คือทุกคนต้องกำหนดเป้าหมายว่าคุณอยากจะออมเท่าไหร่ คุณจะออมเพื่ออะไร แล้วค่อยคำนวณยอดเงินนะคะ ว่าคุณจะต้องออมเงินเท่าไหร่ต่อเดือน สมมติว่าคุณกำลังวางแผนเกษียณนะคะ ว่าคุณอยากจะเกษียณตอนอายุ หกสิบ แล้วอยู่ถึงอายุ แปดสิบ แล้วลองคิดดูว่าคุณอยากจะใช้เดือนละเท่าไหร่ สมมติว่าอยากจะใช้เดือนละ สี่หมื่น บาท ก็ให้เอา สี่หมื่น เนี่ยนะคะ ไปคูณกับ สองร้อยสี่สิบ เพราะว่าคุณจะมีชีวิตตั้งแต่ หกสิบถึงแปดสิบ ก็คือ ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็คือ สองร้อยสี่สิบ เดือนนะคะ คูณมาได้แล้วออกเป็น เก้าล้านหกแสน นะคะ คุณก็ต้องมาคำนวณอีกทีว่าคุณเนี่ยจะต้องเก็บเงินให้ได้กี่เดือน แล้วต้องนำเงินเนี่ยไปไว้ในสินทรัพย์แบบไหนที่จะให้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเก็บถึง เก้าล้านหกแสน ก็ได้ คุณเก็บแค่ล้านสองล้าน แล้วที่เหลือเนี่ยให้มันเป็นดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ คอนเซปต์ที่สอง ออมวันนี้มั่งมีวันหน้า รวยจนเนี่ยต่างกันแค่สองบาทค่ะ สมมติว่าทั้งคนรวยและคนจนเนี่ยมีคนละหนึ่งร้อยบาท ถ้าคุณจ่ายเกินตัวก็คือคุณจ่ายไปหนึ่งร้อยหนึ่งบาท ทำให้คุณมีหนี้และจะนำไปสู่ความยากจน แต่ถ้าคุณมีเงินหนึ่งร้อยบาท แต่คุณใช้จ่ายแค่เก้าสิบเก้าบาท ก็คือจ่ายต่ำกว่าฐานะ จะทำให้คุณมีเงินออมและร่ำรวยค่ะ สองส่วนนี้ต่างกันแค่มีหนี้และมีเงินออม คอนเซปต์ที่สาม ฉลาดซื้อฉลาดบริโภค ไม่มีอะไรแพงกว่าของถูกนะคะ บางทีเนี่ยเราไปเดินห้างเราคิดว่าอุ้ยของเซลล์ของถูกป้ายแดงนะคะ เรารีบวิ่งไปซื้อ พอซื้อมาแล้วเราไม่ชอบของที่เราซื้อ พอไม่ชอบเราก็ไม่ใช้ พอไม่ใช้มันก็กลายเป็นของที่รกอยู่ในบ้านนะคะ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้ของมารกอยู่ในบ้านเนี่ย ก็นำไปบริจาคให้คนที่คิดว่าเขาจะได้ใช้แน่ๆ หรือคุณสามารถตัดวงจรนี้นะคะได้โดยการไม่ซื้อของถูกเพราะคิดว่ากำลังเซลล์อยู่ค่ะ คอนเซปต์ที่สี่ ระวังหลุมดำของหนี้ รู้จักหนี้ให้ดีก่อนก่อหนี้ กรณีในที่นี้นะคะมีอยู่สองคนที่จะยกตัวอย่าง คือคุณสมปองและคุณชาติชาย คุณสมปองเนี่ยซื้อรถมือสองในราคา สามหมื่น บาท วิธีซื้อของเขาก็คือซื้อด้วยเงินสดในราคา สามหมื่น บาท แต่คุณชาติชายนะคะ ซื้อรถหรูในราคา สองแสนห้าหมื่น บาท โดยจ่ายเงินสด สามหมื่น และกู้อีก สองแสนสองหมื่น มีดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เท่ากับว่าเขาต้องผ่อนเดือนละ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เป็นเวลา ห้า ปี คุณสมปองที่ซื้อรถมือสองนะคะ ถ้าเขานำเงิน สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา ห้า ปี นำไปลงทุนนะคะ โดยที่มีดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เท่ากับว่าภายใน ห้า ปี เขาจะมีเงิน สามแสนหกหมื่นห้าพันยี่สิบสี่ บาท และเมื่อผ่านถึง สามสิบห้า ปีผ่านไป เงินก้อนนั้นจะกลายเป็น สิบเจ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้า บาทค่ะ คอนเซปต์ที่ห้า ลงทุนให้เงินเพิ่มพูน สิ่งที่ควรรู้ก่อนลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำเพชรที่ดินหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ความเสี่ยงในการลงทุนแต่ละประเภทเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ ยิ่งมีความเสี่ยงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้ผลตอบแทนมากเท่านั้น แต่ที่สำคัญก็คือต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่คุณจะลงทุนเนี่ยคืออะไรมีรายละเอียดยังไงบ้าง ไม่ว่าคุณจะลงทุนในทรัพย์สินสินทรัพย์ประเภทอะไรนะคะ คุณต้องพิจารณาถึงความเสี่ยงแล้วก็รวมถึงคุณภาพการบริหารกิจการทั้งหมดค่ะ เงินของคุณถึงจะเพิ่มพูน คอนเซปต์ที่หก เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คาถาแก้จนคือ อุกากะสะ อุคืออุตฐานสัมปทา ขยันขวนขวายหารายได้ อา อารักขสัมปทา รักษาและบริหารเงินให้เพิ่มพูน กะ กัลยาณมิตรตา มีมิตรที่ดีทำให้ไม่ใช้เงินทางเสื่อม และสะสมชีวิตา ใช้พอดีไม่ตระหนี่ไม่ฟุ่มเฟือย อุอากะสะ ไม่จน อย่าออมจากเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย แต่ให้ใช้จ่ายด้วยเงินที่เหลือจากการออมแล้ว วอร์เรน บัฟเฟตต์ จบไปแล้วนะคะสำหรับเงินไหลมา ความลับของการไหลมาของเงิน อยู่ที่อำนาจในการควบคุมความต้องการของตัวเอง และการให้เงินทำงานรับใช้เรา และพบกันตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย